กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ มื้อนี้มากินซอยจุ๊นำกันครับนะ ซอยจุ๊น้ำจิ้มแจ่วขี้เพี้ยนี่ครับ เนื้อก็มีตับ มีเนื้อนะครับ มากินนำกันครับ นี่ครับ ตับ แจ่วขี้เพี้ย อื้อหือ ขม <laughs> บรรยากาศฝนตกๆ ครับ ขมครับ นี่ขนาดบ่ใส่ดีเด้ แค่ขี้เพี้ย ขมก็ได้ปะ เบิ่งตอนขม ตอนหนาวๆ นี่นะ นี่ ขมอำลำ อ๋อ ลืมละ เพราะมัน 3 เดือนแล้วขวดนี้ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือน 3 ไป <laughs> เปิดงง 3 เดือนเลยขวดนี้บ่เบิดเทื่อ แซ่บคัก บรรยากาศฝนตก มา จัดไป โดนเข้าไปเป๊กเดียว ทรงสีวินๆ นะบัด บ่ค่อยมักกินปานใดครับ บ่ดีบ่ดี ของบ่ดี ผักบ่ล้างมือ ซื้อมาบ่ได้ล้าง <laughs> ยำถึงไม่ได้กินกวกๆอยู่ โอ้ยยายนี่ก็ได้เอาผักมาขายบ่ล้างให้เนาะ มันต้องกินเนื้อแน่กินตับแน่ มันตัดกันครับ จั่งแซ่บ ไม่แน่เจ้าได้30 กีบพร้อม แต่30 กีบผมบ่เอาเพราะว่ามันติดแข้ว ยำแล้วมันติดแข้วบ่มัก แซ่บแล้วล่ะครับ เสียงได้ยินเสียงฝนตกครับแต่ว่าในเมืองทุ่งสงตอนนี้ผมไปตลาดเนี่ยตกแห้งแห้งเลย มาฮอดบ้านบ่ตกครับเพิ่งมาตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ แซ่บ โอ้ เผ็ดดีวะ ทั้งเผ็ดทั้งขม <laughs> แต่ก็ดีอย่างฝนตก กินในบ้าน แมงวันบ่หลาย ไปกินข้างนอกให้เรียบร้อยเลย ได้กลิ่นขี้เพี้ยนี่มาเต็มเลยแมงวัน จักมาแต่ไส ขมอำลำ ว้าย สดเท่านั้น ข้าวคำน้อยๆ เนื้อหลายๆ นะ ว้าย พอแล้วเขา บอกเลยว่าแซ่บ ขมหน่อยแต่อร่อยแน่ <laughs> คือแม่นตรงดีว่ะ มันน่าขี้เพี้ยนะ เจ้าขมเลย ขี้เพี้ยขมคักแท้ว่ะ เอาละ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ